เมลี่ เมลี่ อกหักอีกแล้วเหรอ เขาทำเธอเจ็บอีกใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ ฉันรู้ว่าเธอจะไปหาความรักดีๆได้จากที่ไหน โอ้ไม่ วางหนังสือนิยายนั่นลงซะ เราจะไปกันที่แอนตาร์กติกา ไม่เมลี่ ไม่ใช่พวกเอสกิโม และเอ่อ พวกนั้นก็อยู่ขั้วโลกเหนือด้วยนะ ใช่แล้ว ฉันหมายถึงสัตว์ปีกอ้วนกลมในชุดทักซิโดแสนน่ารักต่างหาก ใช่ เพนกวินยังไงล่ะ อะไรล่ะเมลี่ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ นี่ไม่ได้ล้อเล่นนะ เพนกวินน่ะว่ายน้ำข้ามมหาสมุทร หลบนักล่า ฝ่าพายุหิมะ กระโดดข้ามหุบเหว เป็นระยะทางกว่าร้อยกิโลเมตรเพื่อที่จะมาหาคู่ของมันเชียวนะ ความอดทนดีใช่ไหมล่ะ เห็นหินหลายก้อนบนชายฝั่งนั่นไหม เธอคิดว่าก้อนไหนสวยที่สุดล่ะ อะไรนะ คิดว่ามันเหมือนเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ เพนกวินเจนทูใช้เวลาคัดเลือกหาก้อนหินที่สวยสมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อที่จะไปขอแต่งงานกับเธอ ไม่ว่าในฝูงจะมีอยู่กี่ร้อยตัว ประสานเสียงวุ่นวายขนาดไหน แต่เพนกวินก็จำเสียงคู่ของตัวเองได้อย่างแม่นยำ แบบว่าถ้าไปเทศกาลงานดนตรีคอนเสิร์ตก็คงจะไม่ต้องกลัวหลงกัน แล้วเธอก็ไม่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเหมือนที่เห็นในซีรีส์เรียกน้ำตา Top Five ใน Netflix เพราะพอตัวเมียออกไข่มันจะหายไปหาอาหารนานถึงสองเดือน ระหว่างนี้เพนกวินตัวผู้ก็จะทำหน้าที่กกไข่หรือเลี้ยงดูลูกที่เพิ่งคลอดเสร็จ และแม้ว่าเธอจะกลับมาแล้ว มันก็ยังทำหน้าที่คุณพ่อต่ออีกยาวๆ จนเธออาจต้องไล่เขาไปใช้ชีวิตของเขาบ้าง เมลี่ชอบ skinship ใช่ไหมล่ะ เพนกวินก็ชอบเหมือนกันนะ พวกมันชอบเอาหัวกับอกชนกัน หรือโอบกอดกัน นอกจากจะเพิ่มความอบอุ่นแล้ว ก็ยังเป็นการแสดงถึงความรักอีกด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยนะเหมยลี่ เพนกวินน่ะ เมื่อเลือกคู่แล้วก็จะครองรักเดียวไปตลอดชีวิตที่เหลือของมันเลยล่ะ โรแมนติกใช่ไหมล่ะ เหมยลี่ ฟังดูดีจนอยากติดแฮชแท็กหาแฟนเป็นเพนกวินเลยใช่ไหมล่ะ แต่รักครั้งนี้คงไปไม่รอดหรอก ไม่ ไม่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  ไม่ใช่เธอหรือเขาไม่ดี แต่แอนตาร์กติกาน่ะ อุณหภูมิติดลบ หกสิบสาม องศาเซลเซียสเชียวนะ เสื้อกันหนาวไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเหมยลี่ แถมเธอคงไม่อยากกินข้าวร่วมโต๊ะกับแฟนแน่ๆ เอ้ย แต่ไม่เป็นไร ฉันเชื่อว่าผู้หญิงดีๆแบบเธอสักวัน จะต้องหาเพนกวินของตัวเองเจอแน่ ขอให้โชคดีกับความรักครั้งใหม่นะ เหมยลี่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ขายหัวเราะด้วยนะครับ ติดต่อโฆษณาที่ gag service at b l u group dot com.